สำหรับชาวราศีเมษ ดวงชะตาในช่วงเดือนนี้ ชาวราศีนี้เตรียมตัวสาธุ เตรียมตัวสาธุที่รักขา ไพ่ชุดนี้หมายความว่าเรื่องของการเรื่องของงาน เรื่องของการเงิน เทวดากำลังจะลงมาโปรดทรัพย์ให้แก่ชาวราศีเมษที่รักขา ชาวราศีเมษหรือว่า ราศีแห่งนักรบของจักรวาล ผู้นำที่เกิดมาเพื่อเริ่มต้นใหม่นะชาวราศีเมษเป็นเดือนแรกถ้าเป็นเดือนทางไทยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรื่องของงานมีโอกาส เปลี่ยนแปลง หลายๆท่านตกอยู่ในภวังค์มีความเครียด มีความกังวลสะสมอยู่เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานแล้ว เรื่องของการเงินก็จะตามมาในรูปแบบที่ พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนี่นะคะ เขาเรียกว่าโชคชะตาในช่วงนี้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวโยงกับผู้คนหมู่มากด้วย หรือบางท่าน อาจจะรู้สึกว่า อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากจะทำงานประจำไปด้วย แล้วก็อยากจะทำธุรกิจค้าขายไปด้วย ออนไลน์อันนี้ก็เลิศ ถือว่าเลิศนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินทางเนี่ยหกไม้เท้าไพ่อัศ